สิ่งที่จะถูกทดสอบเนี่ยหลายอย่างมาก อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเรากับมุสลิมด้วยกันเรายังแปลกในฐานะคนแปลกหน้าในเรายังแปลกกับกาเฟรเนี่ยเรายิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เลย ฉะนั้นผมอยากจะเตือน ชาวซุนนะห์บางท่านนะครับบางท่าน ที่แบบขอเป็นคนแปลกหน้ากับมุสลิมเท่านั้นแต่กับกาเฟรไม่กล้าแปลกเนี่ยไอ้นี่ทบทวนตัวเองด้วยนะครับว่าเฮ้ยแปลกภาษาอะไรวะ มีนะ กับมุสลิมนี่แข็งโป๊กเลยเนี่ย แต่เวลาทำงานกับกาเฟรเนี่ย ไม่กล้าแปลก แต่เวลากลับมาอยู่กับมุสลิมด้วยกันกับคณะเก่ากับคณะบดอเนี่ยต้อง แตกกันแปลกกันอะคือแปลกเฉพาะกับมุสลิมอะแต่แปลกกับกาเฟรเนี่ย ไม่กล้าแปลก ทั้งที่อุลามะบอกว่าแต่มุสลิมแปลกกับมุสลิมด้วยกันเนี่ยมันเงื่อนไขอะไรยิ่งกับกาเฟรอะแปลก2 เท่า 3 เท่า เพราะว่าเจอพี่น้องประเภทแบบทำงานเนี่ยซุนนะห์เนี่ยซุนนะห์ ทำงานบริษัท คืองานเมาลิดนี่ไม่มายืนหยัดนะซึ่งถูกต้องแล้วอันนั้นว่าไป แต่เวลาปีใหม่ หรือต่อให้ไม่ปีใหม่แต่พักร้อนในบริษัทชวนไปทำงานเนี่ยไอ้ชวนไปเที่ยว ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่ใช่ที่ของมุสลิมนะ ไปนั่งเที่ยวกับเพื่อนกาเฟ่ตามทะเลไป พี่น้องเขาคงไม่ได้ไปนั่งคุยเรื่อง อัลลอฮ์อยู่ไหนหรอกนะ ฉะนั้นย้ำนะครับมุสลิมเนี่ยมันจะมีประเภทนี้ มันจะมี นะครับแข็งมากในด้านซุนนะห์กับคณะบิดอะห์เนี่ย แต่ในอีกด้านหนึ่งกับกาเฟรเนี่ยอ่อนปกเปียก จนกระทั่งเสียจุดยืนในเรื่องของหลักการศาสนานี่ระวังมันขัดกับสิ่งที่เป็นกฎซุนนะห์ข้อใหญ่ก็คืออัลวะละวัลบะเราะ การที่มุสลิมจะต้องมีจุดยืน นะครับกับกาเฟร เรื่องไหนบ้างเนี่ย ต้องระวัง นะครับผมพูดตรงกว่านี้ไม่ได้พูดแค่นี้พอ นะครับพี่น้องก็คิดเผื่อไปเรื่องอื่นด้วยแล้วกันในสมอง นะครับผมพูดมากกว่านี้ไม่ได้ในหลายๆเรื่อง ข้อ2นะครับข้อ2พี่น้อง นิดหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับฟะตูบาลิลกุรบะนบีนี่แจ้งข่าวดีเลยอุลามะอธิบายว่าคนที่เป็นคนแปลกหน้าเนี่ย ตูบาจะเป็น สิ่งที่เขาได้รับก็คือสวงสวรรค์ นะครับอุลามะที่มาตูบาเนี่ยบางท่านก็บอกว่าคือต้นไม้ในสวรรค์บางท่านก็คือสวรรค์เอาว่าได้สวรรค์สำหรับคน